ซุปเปอร์ลีฟนะครับใบอวบเลยนะครับ ใบอวบมากนะครับ เขียวอวบนะครับ ครับหญ้าเนเปียซุปเปอร์ลีฟนะครับท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ดูอายุเขาสี่สิบห้าวันนะครับ ผมจะเตรียมไว้เป็นท่อนพันธุ์นะครับผมกำลังตัดแต่ง ลำต้นที่เล็กๆออกนะครับเพื่อให้เขาได้ลำต้นที่อวบ ใหญ่นะครับเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ เล็กๆเราก็ตัดออกนะครับ ข้อดีของซุปเปอร์ลีฟนะครับอายุเขา ถึงจะมากนะครับแต่ใบล่างนะครับเขาจะไม่ผลัดใบนะครับ ยังมีลำต้นที่อวบนะครับแล้วก็เขียวนะครับแล้วก็ไม่ผลัดใบด้วยนะครับใบเขียวจะอยู่จนสุดนะครับ ลักษณะใบนะครับเขียวนะครับอ่อนนุ่มนะครับ เหมือนใบข้าวโพดนะครับ ก็ผมตัดแต่ง รอใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแปลงนี้นะครับพื้นที่หนึ่งไร่นะครับผมปลูกห่างนะครับเพราะว่าผมต้องการท่อนพันธุ์ที่สวยๆ นะครับแต่ว่าลักษณะของเขาแล้วเนี่ย มันเป็นปีที่สองนะครับทำให้ กอเขาลำต้นเขาเยอะนะครับผมต้องตัดแต่งออกนะครับเพื่อให้เหลือ ประมาณสักยี่สิบลำนะครับเพื่อให้เขาลำเขาอวบใหญ่นะครับแล้วก็ส่งลูกค้าต่อไปนะครับผม เล็กๆเอาออกเลยนะครับ ไม่เสียดายนะครับ เอาไว้ก็แย่งปุ๋ยเขาเปล่า เหลือแต่ลำต้นที่ คิดว่าจะเจริญเติบโตแล้วก็อวบนะครับ ให้เหลือไว้ประมาณสักยี่สิบ นะครับยี่สิบห้า ก็ดีธรรมดาก้อนหนึ่งจะอยู่ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเลยนะครับ ก้อนนี้คงได้ออกเยอะอยู่ ซุปเปอร์ลีฟนะครับ สวยครับสวย น่ากิน